ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อรวยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อรวยครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีนะครับท่านผู้ชม
สวัสดี เอฟซีทุกๆท่านเลยนะครับ
นะครับสวัสดีทางช่องมาวิน Channel ป้าต่อยคอมมิเซนต์น้องน้ำ Channel ด้วยนะครับ
ครับผม
อ่าบ่าวแพ็คไม่มา
ไม่มา
อืม
ทองแหล่ไม่
อืม
อืม
มานะครับบ่าวแพ็คติดสอนครับ
เอ้ยพี่สาว
ติดสอนไม่ใช่ไม่ใช่ติดสาวเนาะ
ติดสอน
ติดสอน
สาวไม่ติดแต่ติดสอน
อ่า
อ่าแล้วก็วันนี้ท่านผู้ชม ผมที่ผมบอกว่ามาหาพ่อรวยเนี่ยบางคนบอกว่าหนุ่มอาร์มมาตามพ่อรวยโค้งสุดท้ายเด้อเผื่อเพื่อนฝันต่อเผื่อเพื่อนอย่างงู้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นหรือว่าจะเป็นตัวเดิมหรือเป็นตัวใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
อัปเดตให้ดูหน่อย
อืม
แล้วบางคนก็บอกว่าภาคแดกมึงเอ้ยบางที
หือ
หืม
เบ้าดูเบ้าด้านพูดด่าข่อยบ่ดิ
ดาวดาว ดาวประสุกร์ว่านำบ่
ฮะ
มาแตะภาคบ่อ๋อ
ไอ้ก็คือแบบหาด่าเฮาแม่บางทีมันกันเออบางทีเอาหูไปนาวตาไปไล่แหละเนาะ
อืม อืม
ด่าเฮาว่าเบ้าดูเบ้ามากโซเลขกับพวกบอกจักเทีย
อืม
ห่วยเปิดกล้องมาปุ๊บก็ที่บอกว่าพอตอนนี้เลยบอกปุ๊บจบข้าวปิดกล้องเฮา
อืม ก่อนสิกินหยัง
เจ้าใจข่อยกินหยัง
เออ
เออเนาะก็คือเราต้องมีการพูดคุยกันนะครับต้องมีการพูดคุยกัน
แมน เออ
ต้องมีการสนทนากัน
เออ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงแบบไหน
ค่ะ
นะครับมันจะได้ฟังรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ พอได้หูข้อมูลรายละเอียดจักหน่อย
แมนเดี๋ยวก็บอกว่าบอกเลขถึงปุ๊บเอาไปบอกถึงเงื่อนหยังล่ะ
อืม
ก็พูดแล้วมันก็บอกแค่ว่าซื่อๆเท่านี้
เออ
มันก็บอกหูที่มาที่ไปที่ที่บอกนี่มองนี่
แมน ถูกต้ม
อืม
เอากระโถนกระโถนบ่
กินแล้ว
เฮ้ย
อืม
เนี่ยเห็นปะ
อย่างค่าคอเนาะ
เออ
ขอตัวขออภัยนำ
กินน้ำบ่เอาน้ำบ่
ฮะ
น้ำบ่
กะดีกัน
อืมน้ำบ่
เออ น้ำก็ได้นี่
เออนั่งอยู่นี่
เอออ่าท่านผู้ชมครับเป็นได้พอตั้งแต่เฮาฝันมือนั้นมาแต่ผมสิถามขอถามอีกทีนึงบางที เอฟ ซี ทุกคนผมเห็นคลิปพอไปบางหันเนาะ
อืม
บางคนว่ายังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อยากจะให้เล่าอีกครั้งหนึ่งจนถึงณปัจจุบันนี้รวมทั้งพ่อจะฝันต่อหรือไม่หรือเป็นไงช่วยสรุปณจุดตรงนี้เลยครับผมขอบอกฟังนะครับ
อืม
คือว่ามือเทียดไปแล้วเดี๋ยวเลขตัวที่ให้ไปน่ะมามาอธิษฐานเมืองเชียงเมืองเหมือนต่อกลางคืนฝันดีฝันว่าได้เจ้าของได้ปลาหลายหลายตั้งตัว
ครับ
อืม
เป็นตัวตายคือว่ามีผู้เอาไว้ตัวใหญ่ปลาคอปลาช่อนมันขนาดไหม
อืม
ได้ไปจับไปเก็บเอาหมอหนึ่งก็มาแย่งเอาไปน้ำ
อืม ครับ
อืมคิดว่าเขาแท้เรียกกันอ่าอ่าอ่าที่ให้ไป
อืม
อ่าที่ให้ไปก็คือฝันครั้งที่แล้วก็คือ
ศูนย์แปด
กับหกห้า
เออกับหกห้า
ที่สองชุดนี้เนาะที่หายไปเมื่อหันเนาะ
อ่า ที่มาเนี่ยมาฝันเมื่อคืนนี่ได้บัด
ฝันเมื่อคืนสดสดร้อนเลย
ขึ้น เออว่าไปบ้านลูกหลานอยู่ทั้งคู่นั่นแหละกลุ่มตะวันตกเนี่ย
ครับ
ว่าแม่เขาตาย แม่เขาตายนั่นแต่ว่า แม่เนี่ยเขาตายไปหลายปีจนลืมแล้ว เรามาตายแล้วบ้านี้ก็เลยไปสิไปพาเขาไหว้พระสวดอภิธรรมนะ
ครับผม
ไปฮอดแล้วบ้านมันก็บ้านหลังเก่าๆแต่ว่าท่านลือไปละไปเบิ่งแล้วเห็นแต่ปูสาดไว้ซื่อๆเต็มไปเบิด
อืม
ศพก็บ่เห็น อ้าว คือว่าสิมาสวดอภิธรรมพระสิมาแล้วศพไปไสอยู่พุ่นแล้วบ้านหลังพุ่นว่าท่านเอามาพะนั้นว่าคือบ่ไปเอามาเพิ่นสิมาได้พระว่าซั่น
อืม อืม ครับ
เออ ก็ฝันจังซี่ล่ะแต่ว่า บ้านบ้านหลังนั้นเป็นบ้านเด็กที่สิบห้าบ้านนี้
ครับ
มันสิเข้ากันกับที่ให้ไปนั่นนะ
แม่นหก
อืม
หกหนึ่งห้าน่ะนะ
หนึ่งห้า
อ๋อที่หกหนึ่งหาที่พอรวยจับให้
เออ
อื
ก็เลยว่าหนึ่งหามันสิมาแทรกกับ
ม
พวกศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์กับหกหายบ่ก็ยังว่าอยู่ฝันเมื่อคืนนี่ที่ว่าสิไปงานนั่น
อืม
ไปงาน สวดพิธรรมแต่ไปแล้วบ่เห็นศพ
ครับ
บ่เห็นศพ
อืม
เห็นแต่ปูสาด ไว้ซื่อๆอ้าวสูคือบ่ไปเอาศพมาให้ศพอยู่ไสอยู่พุ่นแล้วบ้านอิหยังดอก
อืม ครับ
เดี๋ยวศพมาไปพาสิมาแล้ว
อืม
ก็เลยเลยตื่นขึ้นมาแต่ว่าเสียงที่ให้ไปนี่
ครับ
เข้า
ฝันดีเขา
ฝันดีเออฝันดี
เลขเขา
บ่แม่นหกห้ากับแปดศูนย์นี่แหละแล้วจะมามาฝันเมื่อคืนนี่มันมาเน้นตัดออกว่าหกหนึ่งห้าบ่จังหวะอยู่นี่ฝันเมื่อคืนนี่
อืมครับ
ก็ฝันเกี่ยวมาหลายมื้อซำเด้ฝันมาเรื่อยๆเด้กับเกี่ยวกับบ้านเลขที่สิบห้า
ครับ
อ๋อ
กับบ้านหลาน อ่า เอ้ามันมาสิแม่นจะบ่ว่าซั่นเนาะ
อืม
เออแต่ว่าจำได้ว่าพอรวยว่าเคยฝันเห็นบ้านมีการมีงานหรือหยังเลขมันมักออกบ้านเลขที่
อืม มักออก
อืม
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 นี่ละ
บ้านบ้านบ้านเลขที่อะไรก่อนพ่อรวย
บ้านเลขที่เขาสิบห้าวะ
สิบห้า
อืม
อืม
แม่นบ่อืม
บ้านเลขที่ที่บ้านหลังว่าคนตายเนี่ยแล้วเราตายไปหลายปีแล้วจนลืมหมดละ
อืม
แล้วบ้านนี้เล็กน้อยว่าไปพระไหว้พระรับศีล สวดอภิธรรมขึ้นนี่ว่าเลยไปไปเห็นแต่ปูสาดเต็มบ้านบ่เห็นศพเป็นหยังแต่คนโซเซโซเซห้วย
ครับ อืม ครับ
ป่านนี้เราสึกว่าท่านเอาศพมาอยู่ศพอยู่ไสอยู่พุ่นแล้วท่านเอามาพะนะ
ครับ
นี่ล่ะ บ้านเลขที่สิบห้าคือมันสิเป็น สิบห้าตัดออกบ่จังได๋ว่าไปหาซื้อหกหนึ่งห้าบ่ได้เด้
อืม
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 ได้มาใบเดียวว่าเดี๋ยวว่าสิเข้าไปเมืองนี่ไปหาหกหนึ่งห้า
บัดนี้เดี๋ยวนี้อยู่ในตัวพอนี่มีลอตเตอรี่บ่
มีอยู่นี่บ่มี
บ่มี
อ่าอยู่
แต่ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว กะแปดศูนย์นั่นละกับหกห้านั่นละ
อ๋อ โอเค
อืม
เออแปดศูนย์กับหกห้า
หา
กับ สี่เก้าเก้าได้สี่เก้าเก้ามาใส่ว่าถ้าได้บอกว่าพอไปเสี่ยงถูก
อืม
มันเคยเข้านะแล้วไปเราเสี่ยงมันได้สี่เก้าเก้า
อืม
เท่านั้นละที่ว่าได้บอก
ครับ
อ่า
บัดนี้คือฝันล่าสุดที่ว่าฝันเมื่อคืนนี้
เออเมื่อคืนนี่
ฝันล่าสุดฝันเมื่อคืนนี้ก็เป็นเลขตัวเดียวกันหมดเลย
ตัวเดียวกัน
เหมือนเดิมนะครับ
ตัวเดียวกันตัว อันหนึ่งหาเนาะ
ครับ
บ้านเลขที่นั่นสิบหา
สิบห้า
แล้วฝันเกี่ยวบ้านเลขที่นั่น
อืม
แต่สิฝันมาตลอดกับกับบ้านหลังนี้ล่ะแต่ขึ้นสุดท้ายเมื่อคืนนี้
อืม
ฝันว่าสิไปสวดพิธรรมแต่บ่เห็นศพอยู่ทั้งบ้านเห็นแต่ปูสาดไว้
ครับ
อืม
ซื่อๆรอคนสิมาซื่อๆนั่นล่ะบ้านเลขที่เขาสิบห้า
ครับ อืม
มันสิมาบ่ซั่นล่ะแต่ว่ามั่นใจที่สุดก็คือที่ให้ไปน่ะเสียงน่ะมันเข้า
โอ
มันได้
้
อืม
สิ่งใดของ
ตัวตัวตัวที่มันใจ
แล้วบ้านไปซื้อเลขน้ำนางบผมแจ็คตัวนางบ
ครับ
โอ้บันตะเนน
นางบบ้านตะเนน
อ่า
ซื้อไว้หลายมือแล้วมือขึ้นนี่ฝันมันนอนนอนสองเทียเนาะมาฝันเกี่ยวเล่าว่ามีงานหลายหลาย
เออ
อืม
งานงานงานบ้านเราจะว่างานอย่างนั้นงานในหมู่บ้านนั่นละ
อืม
คนหลายกินเขาวกินหยังเต็มอยู่หลังโต๊ะแล้วยางไปลุงนี่เด้อให้ให้ลุงพะนะ
อืม
นางบเราว่านี่จัดให้ลุงเด้อ
อันใดเพิ่นเอาหยังให้
เสียวกับเขาวกับน้ำให้
โอ้กับข้าวกับน้ำ
มันเข้าไปหยังให้ละไปกิน
โอ้
อืม
เออเอาไว้หันละเดี๋ยวลุงไปนี่ก่อนนะ
ครับ
เออ
บอกกันเอาไว้หันละว่างโต๊ะเพิ่นก็นั่งอยู่สองสามคนละนั่งกินอาหารละ
อืม
ครับ
คนหลายหลายจะว่างานหยัง
อ๋อ
อืม
นี่เลยของลุงที่จัดให้เพิ่นวางสั่นก็เลยว่าไปหันไปก่อนนะ
โอ
นี่ละฝัน้
แสดงว่าเพิ่น
บ่หลายเด้
ไปซื้อ
ฝันแค่นั้นล่ะกับคนหลายซื้อไว้แล้วแต่หลายมือแล้วตัวนี้ล่ะตัวศูนย์
ไปซื้อเลขนำเพิ่นแล้วทีนี้พอรวยก็มาฝัน อ๋อ
ศูนย์แปด
แปดศูนย์
อ่าแปดศูนย์ตัวแปดศูนย์กับหกห้า
แปดศูนย์แปด
อืม
ซื้อเลขไว้แล้วแล้วมาฝันว่าฝัน
ซื้อไว้แล้วเออ
อืม
กับ
ว่าเป็นเตียง
ได้ได้ซื้อหกหนึ่งหานำบ่
ซื้อซื้ออยู่
อ๋อ
ถึงว่าซื้อหลายซื้อในไร่ซื้อ
เออ เออ
ยี่สิบเอียงไปแล้วล่ะ
ก็คือนะครับก็คือของพ่อรวยเนาะ
เออ นี่ล่ะคือว่ามันเราจะสิ
เนี่ย
อืม
ตัวใดมันใจ
อืมอ้าว
เต็มเต็มพุ่นละ
โทรศัพท์
ในใจ
อืม
เดี๋ยวนะครับพ่อ
เออ
สักครู่ครับพ่อ
เออมันใจหลายอยู่ที่แรกก็ว่าท่านมาจะมันมาฝันตึมเขาตึม
เอ้า
อืม
เขาฝัน
เจ้านี่บ่
บัวอาวิน
ฮะ
ลงท้ายด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่โทรมากระชั้นชิดขนาดนี้ลงท้ายด้วยห้าหนึ่งศูนย์แปดครับห้าหนึ่งแปดศูนย์
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หาหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปด
แปดศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
เออหาหนึ่งแปดศูนย์อีหลี
เออ แม่น
ห้าหนึ่งแปดศูนย์นี่ดิ
เออ
เนี่ย
แม่น้อยถือต้องปะวะ
แปดศูนย์
แม่นแม่นห้าหนึ่ง
ลงท้าย
เขาแล้ว
แปดศูนย์
ด้วยห้าหนึ่งแปดศูนย์นะครับไม่สามารถที่จะโชว์ได้หมดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นนี่เออ
ตรงกับ อืม ตรงกับเลขพ่อรวยเป๊ะเลย
นี่ห้าหนึ่งแปดศูนย์นะพ่อ
อืมอืม
โอเคนะ
อืม
ห้าหนึ่งแปดศูนย์นะครับ
อ่า
นะโอเคนะ
เห็นแล้ว
ก็เอาไปมาครับผมไม่รับครับ
เออเดี๋ยวท้ายคลิปแล้วกันทุกว่า
ท้ายคลิปเดี๋ยวก่อน
อาจจะนี่
เออเจ้าก็ทุ่มมานี่โพดอ๋อเจ้าบอกเลข
เออ อืม
อ๋อห้าหนึ่งแปดศูนย์เออเพิ่นกับหูยวัดเพิ่นมายำ
เออ
โทรศัพท์เพิ่นนี่เขามายำเขาหูยวัดพอบอกตัวนี้ไปมี
อืม
ยันยันลืมแปด
แปดมีศูนย์มีหายมีหนึ่งวะ
เออ
ศูนย์
เพิ่นเขามายำเบอร์โทร
เออแต่ว่าถือเป็นเป็นเหตุบังเอิญเนี่ยครับ
บังเอิญอีหลี
เลขเลขตรงกันกับเลขพอรวยเลย
เนี่ยครับ
ทั้งสามตัวเลยเลขตัวไทย
นะครับ อาหมูโยเพิ่นเข้ามาอย่างให้ตามพ่อรวยโค้งสุดท้ายหน่อย
อ๋อที่ที่เบอร์นี่ที่โทรมาหา
นะ ก็บอก
นี่แหละครับผม
อามอ่า
เอฟเอฟเอฟที่ถ้าว่า
อ่า
เออ
มั่นใจแหละที่ให้ไป
ครับ
เพราะว่าแปดศูนย์นี่
อืม
ครับพอ
มันจับอยู่ในตาในในใจของเพราะว่า
ของแท้เลย
ไปกดเนี่ยนะ
อืม
ตอนนั้นที่ฝันว่าไปกดว่า
อ๋อ
เขาบอกให้กดมันกดปั๊บมันจะเห็นชัดเจนเลยแปดศูนย์
แต่
นั่นก็เลยฝังอยู่หั่น
เบอร์โทรศัพท์เมื่อกี้ห้าหนึ่งแปดศูนย์นะครับ
เออ ฝัง ฝังเจ้าของฝังในสมองเจ้าของอยู่ว่ามั่นใจ ทั้งหกห้ากับ หกว่าสิมาจะสิมาไต่มาทั้งคือกันแต่ว่าก็ให้พิจารณาเอา ไปกับพร้อมหมดละครับไปกับมาบนดินพร้อมหมดละ
อืม
อืม
กับพวกหมดแล้วก็เล่นกลับไปแล้วก็เล่นถ้า
อ่า
<coughs>
เจ้าที่เล่นกลับเนาะตี
อืม
โมโหละ
รถกลับมาเนาะ
เออ
เออเขาไปส่วนแล้ว
แล้วก็
ก็ต้อง
เออ
ตีรถกลับ
กลับออกมา
เออ
อ่า
นะครับท่านผู้ชม
เออ
ที่ฟังไว้นะครับท่านผู้ชมเด้อ ความฝันของพ่อรวยไม่ว่าจะฝันแม่นหรือฝันไม่แม่นหรือจะยังไงก็แล้วแต่นะครับซึ่งเลขมันจะออกแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็ดูอย่างมีสติ
ครับ
พิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็รับฟังอย่างมีสตินะครับกับพ่อสำรวยที่ได้ฝันที่อ่าห้าหกงวดซ้อนแล้วงวดล่าสุดก็หกหกสองเนาะก็ให้แม่นมาแต่ว่าเพิ่นตีเป็นหกสองแต่ที่จริงอ่ะมันเป็นหกหกสองก็ว่าได้หกสองหกเนี่ย
อืม อืม
มันก็คือเข้ามาเต็มๆ
เขา สามโตเลยเนาะ
สามโตเลยนะครับแต่ล่าสุดนี้คือพ่อก็ฝันเรียบร้อยแต่เพิ่นก็มั่นใจตรงที่ว่า แปดศูนย์กับหกห้ากับหนึ่งห้าตรงนี้แหละ
ถูกต้อง
กับหกหนึ่งห้าตรงนี้แหละนะครับ
แต่ว่าที่ที่จุดธูปก็ที่นั่นละ
พอดีนะครับเอฟ ซีผม เขียน
ตั้งเที่ยวกับเขาตั้งเที่ยวว่าเขาจุดธูปบ่คือฝัน
ที่พ่อรวยฝันเมื่อกี้ผมได้เขียนใส่กระดาษเดี๋ยวให้หนุ่มอาร์มโชว์ให้ดู
จุดธูปมันได้สี่เก้าเก้า
แสดงความฝันก็
เอา ไอ้ นี่มาไม่
มันเป็นหลายตัวจุดธูป
เอาสรุปเลยนะ นะครับสรุปเลย พ่อรวยนะครับที่ฝันเนาะแต่ว่าเลขทูปที่พ่อไปจุดได้คือสี่เก้าเก้าเนาะขอเสริมนิดนึง
เออ เออแต่
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเลขหลายตัวนะ
มันมันจะเป็นอะไร มันจะเป็นหลายตัว
คือเพิ่นเสียงเอาประมาณนี้นะครับ
ต้นเป็นธูป
อืม ทูบ
อืม
นะครับ <coughs> เลขไม่หลายตัวนะครับมีหนึ่งห้ามีหกหนึ่งห้ามีหกห้าแปดศูนย์แล้วก็สี่เก้าเก้า นะครับไอ้หกหนึ่งห้าก็เป็นตัวเดียวกับหนึ่งห้าแหละ
อืม
แม่น
มันอยู่ในแค่นี้แต่ว่าเราเราแค่แยกออกมาเฉย
อ่า
นะครับหกหนึ่งห้ากับหกห้ากับแปดศูนย์มีแค่นี้แล้วก็มีเลขทูปมาที่เพิ่นจุดสี่เก้าเก้า
อืม
นะครับอ่าก็คือ จะได้มาตามความฝันถ้าเขาก็คือโอเค
อืม
เพราะว่ามันหน่อยชุด
แม่นบ่หลาย
มันบ่เป็นสัมหางเบาเพราะถึงมาเรียนลงมา
อืม อืม
นะครับท่านผู้ชม อ่าลองฟังเบิ่งลองหยังเบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็ค่อนข้าง
อืม
อันนี้ที่เพิ่นตีเรือออกมาเนี่ยคือมันตีในความฝัน
อืม
บ่แม่นว่าสิไปอยากชอบตัวนั้นอันนี้เลขทดเตอร์อันนี้เลขชอบแล้วนี่
อืม
อ่าเลขชอบอันนี้อันนี้เลขวิเคราะห์เลขคันเลขนี้
อ่า อ่า
เลขวิ่งอันนี้เลขชอบเด้อ บ่เข้าก็ให้มันหูไปครับ
เออมันมันหลายเนาะอันนั้น
เออ มาหลายแต่อันนี้ก็คือรุ่นไปเลยอยู่นี่เลยจบข่าว
เออเป็นเลขความฝัน
อ่ามีหกหนึ่งห้าหกห้าแปดศูนย์สี่เก้า
อืม
คือเลขฝันเพิ่น
เอฟ ซี ว่าย่ำใดสิเอากระดาษให้เบิ่งก่อน
อ๋ออ๋อลืมไป
เออ
เขาหูที่ดอกหนาที่กันเดเนาะเอาแต่ไม่ยังไม่ได้เบื้องหลาย
นั่นขาวเลยจั๊วะเลยขาวจั๊วะเลยครับ
เอาก็ได้บอกว่าเบื้องกระดาษ
ไม่มีอะไรเลย เออ
ถือถือบ่ได้นี่ถือบ่ได้
เอามีตัวเลขน้ำแหน่จักหน่อย
เออ ตัวเลขบ่
เออ
อืม เออตัวเลข นี่ครับหลายโตเลยครับเลย
โอ้ อันนั้นแผนที่สร้างบ้านอามตัวนะ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ยบาส
เออ เออ
เสาแต่ละต้นเนาะอวินเนาะ <coughs> ผลสรุปก็คือ หนึ่งตุลาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เลขฝันพ่อรวยโค้งสุดท้ายครับ <coughs> ไม่ต้องซูมนะครับเดี๋ยวซูมเอง
อืม
นะครับ <coughs> นะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยขอให้โชคดีกับสุขุสุขคน กับเลขพ่อรวยที่เป็นเลขฝันนะอันนี้คือเลขฝันนะ เพื่อนตีประมาณนี้เป็นแบบนี้ แล้วก็อย่าจมค่อยไหลว่าว่าวดูว่าวมาก
อืม
ถ้าคอยบ่ว่าวรู้ว่าวมากนี่คอยจะถามเพิ่นหูเรื่องบ่
อืมมันกับบ่ฮู้ที่ไปที่มา
หนึ่งห้าหกห้าแปดศูนย์
เออ
นะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยโต๊ะใจหมดเลย
หนึ่งห้านะคะ เอาเขาแล้วมัน
นะครับก็เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
พอต้อง บ่แม่น
เอฟ ซี กำลังอ่านเขียนเขียนเขียนเลขไว้ตื่นเลยนะ
เออเขียนมาท่านได้แล้วนะ
ตกใจ
ต้องเฝ้าเก็บ
อือ
เพราะว่าเราต้องจงงบปีหลายว่า
เออ
คือเราต้องเสี่ยงไว้ เดี๋ยวเก็บไว้หน้าเขาคาดว่าอยากเห็น
อืม
คือ
อย่าไปเห็น
เออ
เราก็บ่อยากปล่อยหลาย
บ่อยากปล่อยเลขบ่อยากเดี๋ยวมันดัง้เดี๋ยวยัง
โอ
อืม
เสียใจค่ะแคปไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
เออไม่พอถามอีกครั้งไหมเถอะ ค่อนข้างที่ ที่ฝันตั้งแต่ครั้งนี้แล้วก็ครั้งนั้นขึ้นเนาะ
อืม
เป็นรูปมันใจทั้งสองฝันบ่หรือมันใจตัวใดตัวหนึ่งบ่หรือแบบไหน
มันใช้เรื่องสองฝันนั่นแหละว่ามันเต็มร้อยเลยล่ะที่ให้ไป
อืม ซึ่งมันเป็นเลขตัวเดียวกันหมดเลย
อ่ามันเป็นตัวเดียวกัน
แค่ว่า
มัน มันฝันเมื่อคืนหนึ่งหากะ
อ่า
ที่ให้ไปหกหนึ่งหาเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก้อนก็ไปหก ห้ากับแปดศูนย์ก็
ครับ
อืม
มีเท่านั้น
อืม
อืม
แล้วมันมามาฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าไปงาน สิไปสวดพิธรรมเป็นบ้านหลัง
เป็นงานศพ
งานศพ
อืม
บ้านเลขที่เขาสิบห้าเท่านั้น
สิบห้า แล้วก็จุดเลขธูปในฝัน
ที่ส่วนต่างเออกับจุดธูป
จุดธูป
ได้สี่เก้าเก้าเท่านั้นล่ะ
สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า
อืม
นั่นเป็นจุดธูป
ไปจุดธูปได้
บางที่มันก็เข้าได้จุดธูปก็ได้
แต่ว่า พอรวย น้องบาม
บางที่ก็ฝันเข้าธูปเขา
ผม ผมเคยจำคำบอกพอรวยได้เด้
อืม
ที่พอรวยบอกให้ผมฟังเว้าให้ เอฟ ซี กับอ่านุ่มอามฟังว่า
อืมอืมครับ
พอรวยฝันเกี่ยวกับอ่าเฮียนหลังหนึ่ง ที่เขาถือ ถือเลข
อืม
อ่าที่ว่าเขามีงาน
เออ
แล้วก็ที่นี่บ้านเลขที่ตัวนั้นมันสองหนึ่งไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ๋อแล้วฝันมันมันเขา
ที่ว่า แม่นที่ว่าสร้างอยู่เทศบาลมันถือ
มันเขา
อ่าอ่าเดี๋ยวมันเขา
อ่า
บักบักไอ้
อ่า
เสี่ยงนั่น
อืมอืม
อืม
เสี่ยงหมู่เจ็ดหมู่หก
ครับ อืม
เอาเอาลองเว้าตัวนี้จักหน่อยกันนะพอรวยเว้า
อันนั้น
ข่าวความฝัน
บอกความฝันเก่าบ่ฝันเก่าก็คือ
แมนแมนที่มันมันที่คล้ายคลึงกับกับที่พอรวยฝันฝันใหม่เมื่อคืน
อ่า คือไปบ้านเขาเขากำลังเก็บ
อืม
โต๊ะเก็บเตียงกลางเก็บเต็นท์อยู่ว่าทำยังไง
นี่นี่คือ
เออไปแล้ว
ย้อนย้อนหลังความฝัน
บักบักเจ้าของว่ามันว่าเก็บ ของแล้วเก็บเตียงเก็บเต็นท์แล้วสิไปเอาเงินสันว่า เงินเงินนี่อย่างเงินถือหวยละ ว่าสิไปเอาอยู่พ้นไส้เงินอีกหมื่นหนึ่ง มันถือมันถือหลายมันถือเป็นแสนไปเด้ ว่าโตได้เลขมันได้สาย เขาบอกว่า บ้านบ้านผมเป็นงานผมก็ซื้อบ้านเลขที่ผมเหลือสิบสองสันว่า
อืม บ้านเพิ่นมีงานเออจัดงาน
ที่ฝันเออบ้านเขามีงาน
ฝันคล้ายคลึงกัน
เออฝันคล้ายคลึงกัน
อ่าแล้วบ้านยังสิไปเอาอีกอยู่อยู่คนไทยอีกหมื่นหนึ่งมาท่านได้ไปเอาเก็บแล้วนี่ผมก็สิไปเห็นว่าจังซี่ ถามว่า ได้เลขมาบ้านผมมีงานผมก็ซื้อบ้านเลขที่ผมเราสิบสองมันว่าสิเลขมาออกที่สิบเอ็ด
อืม
ออกตัวกลับ
อืม
นั่นล่ะ
ก็คือว่าที่เราเดี๋ยวนี้มาเนี่ยเป็นความฝันเก่า
อืม อืม
ซึ่งมันคล้ายคลึงกับความฝันที่พ่อรวยฝันเมื่อคืน
ฝันเก่า เออ อืม
ถูกต้อง
ที่บอกว่าไปเกี่ยวกับงานศพและบ้านเลขที่สิบห้าไงอะไรงานเนี้ย
อืม อืม อ่า
ก็จะเริ่มสิบห้าที่มันมัก
แล้วก็อย่าลืมว่าตอนนั้นเพิ่นฝันเห็นบ้านเลขที่สองหนึ่ง
อืม
เออ
หนึ่งสอง
แต่ว่าเออหนึ่งสองแ
หนึ่งสอง
นั่นออกสองหนึ่ง
ต่ว่ามันมาออกสองหนึ่ง
มันออกสองหนึ่ง
มื้อนี้ฝันเห็นบ้านเลขที่สิบห้าแต่อย่าลืมว่า
เออ
กับน้ำ
ต้องกลับด้วยนะจ๊ะ
หาหนึ่ง
เออ
เออ
นะครับ เนาะท่านผู้ชมครับนี่แหละครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งเล่าความฝันกับคนฝันแม่น
อืม
ซึ่งจะบอกว่าแม่นยังไง เพื่อนกับแม่นมาหลายงวดแล้วซึ่ง
อืม
ยืนยืนยันจากปากเทศบาลที่วันนี้ชนได้ละจากเพื่อนเนาะ
แม่น
แล้วก็ยืนยันจากมาวินทุกคนพร้อมๆมาที่นี่แต่พอทุกเลยว่าเอ้าทำมาหอดผมนี่ไม่กี่ออกว่าว่าแต่ไม่เห็นคลิปเป็นยังไงเพื่อนนะแต่ลองเห็นไปเห็นมาออกอีหลีหกสองอ่ะ
อืม อืม อืม
ก็ล่าสุดอ่ะที่นี่คลิปนี้ก็เลยมาทายเพิ่น
นั่น
อืมออก
ออก
น่า
บอกซี่
เออ
เออ
คันบางนี้มานี่
ออกได้อาม
มั่นใจเลย
เออ
ซี่ซี่
ออกปะ
ออกปะ ซี่
มึงต้องหอมมึงเวียนอีกทีนึงเอาแต่เมื่อวานออกเอา
เออ
ออกไปสิออกออกออก
เอา มันที่หาหมองยืนก่อน
โอ้
หาหมองยืนก่อน เอาไปเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้มันห้องแล้ว
อ่า
หนึ่งสองสามเอาอีกทีนึงเอาขอ
ออกแล้ว
ไม่ได้ดังใจเร็วอันนี้ เออ
โอ้อยู่ดีๆมันก็ว่ามาว่าออก
โอ้
ออกมาดิ
เออ
อืมออกอีหลี
นั่น
เพื่อน
โอ้ เป็นเลขบินออกเลย
เอออยู่หม่องเก่าเลย
อืม
เออ
นะครับอ้าว จุดเลขทูบ สี่เก้าเก้า
อืม
เมื่อตรงทะเบียนรถ
สี่หกหก
ของพอรวย
อืม
สี่หกหก กับบ่แน่ครับผมท่านผู้ชม
นี่นะครับพ่อรวย
ไม่แน่ครับ
อ่าเลขทะเบียนรถพ่อรวย
สี่หกหกสี่เก้าเก้าเดี๋ยวผมก็พาไปดูนะครับกับเลขความฝันพ่อรวยโค้งสุดท้ายมาสรุปให้แล้วนะครับมาสรุปก็คือ
นะครับ
พ่อรวยนะครับ ที่ฝันเมื่อคืนบอกว่าไปงานศพบ้านเลขที่สิบห้า แล้วก็จุดเลขธูปในงานศพ มันปะคะไปจุดอยู่ในความฝัน
แม่น นี่ความฝันอันอันนี้จุดธูปจุดธูป
เลขที่ จุดธูป
อืม
เลขที่เก่าๆ
อืม
บัดที่นี่เลขที่เพิ่นบอกครั้งที่แล้วคือหกหนึ่งหากับหกหากับแปดศูนย์นี่เพิ่นมั่นใจแห้ง ต้องเข้า นะครับ
ก็สิว่ามั่นใจหยัง
อืม
ไปเสี่ยงดวงไว้แล้วฝันว่า
ครับ
เขาแต่งของแต่งเขาแต่งหยังให้เขาแท้
อืม
อืม
แล้วว่า
อ่า
นะครับ
พ่อรวยแล้วเราไปซื้อซื้อที่นี่เราก็มานอนฝัน
ไปเสี่ยงดวงไว้แล้วก็มานอนฝัน
อืม
นอนฝันใครผู้ผู้ผู้เพิ่นไปซื้อนั่นนั่นล่ะ
ที่ทางไล่
เอาเอาวิน
ได้แต่งเขาแต่งของให้ ว่า
ไอไอวินเขียนบ่นี่ ความหน่วยความจำอ่าต้องใช้หนี้ธกสทุกวันที่สิบห้าปฏิ
อืม นี่แหละมันเลยมากเขาไล่เลยอ่ะ
ได้บ่
แม่น
สิบห้าขอต่อเขาวันที่สิบหก
เลย
บ่
เออ
ดอกโดยตรงบ่ดีเอาคือวางสัน
เออ ดอก พอต้นบ่ต้องส่งส่ง
เอาบ่
ไอ้ส่งแต่ดอก พอต้นบ่มีไปส่งเขา
เอาเด้อ ผู้ข่าวผู้เจ้าเอ้ยผู้ใดมีกาไทยตะไปก่อนช่วงนี้ก็อาจจะคันกัน เออ
เออ
นะครับบอกเพิ่นหยอกหยอกเล่นซื้อดอกนะครับท่านผู้ชมเนาะก็มาสรุปให้แล้วของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้วันนี้วันที่
วันนี้วันที่สามสิบ
สาม สามสิบตุลา
นะครับ
ครับ
สามสิบตุลาคม
เฮ้ยสามสิบ
โอ้ยสามสิบ
สามสิบกรกฎาค
สามสิบ
กันยายน
ม
กันยา
ข่อยก็เฝ้า
โอ้ย
สามสิบตุลา
สามสิบกันยา
โอ้ย
สาม
เพราะท่านได้หอดตุลาอยู่
สามสามสิบกันยาถูกต้อง
สามสิบกันยา เลขมันออกหนึ่งตุลา
นี่ละ
เออ
นี่ละนี่ละ
อันนี้ก็พ่อเคิมกันหมด
นี่ละเจ้าหนีธกสมาไล่ข่อย
อันนี้พ่อเคิม
สมองเลยเพี้ยน
สามสิบได้ปะ
เออ
สามสิบกรกฎาคม
ยังกันยา
มันบ่แมน
มือ
เออ
มั่วแล้วค่ะ
ไปมัวแล้ว
มือสุดท้าย
เออ
สามสิบ
ของเดือนกันยา
กันยา
บ่แมนหรอก
มื้อนี้เออ
คอยฟังฟังมันสิคอยตัวเจ้าสิดอก
เออ
คอยหูอยู่
เนี่ย
เออ
อืม
สามสิบกันยาล่ะถือแล้วมันบ่ได้มีหยังดอกคือคือบอกกันซื่อๆที่เขาลืมอีแหละ
เออ
เออนะครับที่มาถ่ายวันนี้คือ
อืม
มาโค้งสุดท้ายให้ดูกับความฝันพ่อรวย
ค่ะ
อืม
ที่เขาบ่เขา กายวากัน
แม่นค่ะ
เพิ่นฝันบอกตามความจริง นะครับฝันคือเพิ่นบอกตามความจริงบอกตามที่เพิ่นฝันตีเลขที่เพิ่นตามความฝัน ก็ให้มีสติในการรับชมในการรับฟัง นะครับเพื่อความฝันของพ่อรวยเนี่ย ไปอยู่ในความฝันของหมู่เจ้า ซึ่งมันตรงกันกับบ้านเลขที่พี่น้องเจ้าของซึ่งมันตรงกันกับ รถหมู่เจ้าออกป้ายแดงมาใหม่
อืม
ซึ่งมันตรงกันกับบ้านเลขที่ที่เจ้าขึ้นเฮียนใหม่จังซี่
อืม
มันก็บ่แน่ครับบ่แน่ครับผมนะครับก็ต้องเบิ่งเอารับชมรับฟังวิจารณญาณในการรับชมหรือรับ
ครับ
ค่ะ
ฟังนะครับอ่าก็
ใช่
วันนี้ได้หน้าที่แล้ว
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะครับก็นี่แหละก็วันนี้นี่ยังพอเลือกก็คือว่าไงมั่นใจสุดแล้วมั่นใจแห้งเลยมา
มันใจแห้ง
มั่นใจแห้งเดี๋ยวชม
มั่นใจครึ่งงวดที่แล้วเลย
เออ
โอ้ยอีหลี
อืม
มันใจ
อะต่อย
อืม
อีหลีเลยมั่นใจอยู่
มั่นใจเหมือนงวดที่แล้วฝันย้ำตัวเดิม
เอ้า เอาตรงๆเด้อ
อืม
เพิ่นฝันนี่กับเขาคล้ายกับอามเลย
อืม
เอ้า
อืม
เอาเปิดให้บาทไม่หาไม่ทีไม่หนึ่ง
เออ
อืม
เอ้า
อันนี้ฝันที่ว่าฝันเกี่ยวกับผู้คุณหา
ก็เลขตรงกัน
เลขตรงกัน
หาหนึ่งว่าตรงกันกับนุ่มอาม
อืม
ของของพอรวย
อ่าตรงกันก็หาหนึ่งผม
อืม
เพิ่นอันอันอันนี้อันนี้เขาคือเขาฝันผมเด้อ
เออ
อ่า
ฝันว่าพระเนี่ย พระกับผู้คุณหารไปหาผมอยู่หอดเฮียนไปเคาะ
อืม
อืม
ประตูเนี่ย
อืม
ไปเคาะประตูเนี่ยเคาะมันก็ไม่ได้เคาะก็ก็ก็หรอกเคาะก็ ก็ใช่ไหม
อ่า
ก็จะตุ๊กแกห้องหอไหมสัญญาจะจ้างของน้อง
อ่า
เออ
นับมาลุงเนาะ
อ่า
นับไปสิบสี่เทีย
อ่า
พี่บอกเขามาขึ้นใช่ไหมนั่นแต่สิบสี่เทียปุ๊บ
อ่า
ก็ลงมาคุยกันอยู่ด้านล่างกันล่ะ เพิ่นกลับไปเปิดฝาบาตรเขาเห็นปุ๊บมันก็เป็นบาตรบ่มีหยัง
อืม
เพิ่นเอาเพิ่นเพิ่นใหญ่เขาใส่หลายบ่เปิดฝาบาตรใช่ไหม
เออ
ก็เลยไปเอาของอยู่ในตู้เย็นมา
อืม
มาใส่มาอย่างปุ๊บก็ใส่เรียบร้อยปุ๊บเพิ่นก็ย่างกลับไปยังเลย
อืม
ย่างกลับไปปุ๊บก็ย่างกลับมาอีกปุ๊บ เปิดฝาบาตรทีนึงพอ
อ่า
เห็นเป็นเลขอ่างน้ำมนต์
อืม
อ่า
อยู่ในบาตรห้าสี่หนึ่ง
อ่า
มีหาไม่สี่มีหนึ่ง
อ่า
มีหนึ่งหาตัวก็พอวันนี้ก็เข้าไปอีกปุ๊บ
อ่า
ก็ยังออกมาอีกเปิดบาทอีก
อืม
เห็นเข่าบ่ที่นี่
อ่า
มันก็ต้องเลขเข่าต้องนั่นน่ะ
นะครับ
เออเมื่อมันมาถึงบ้านหนึ่งหาก็อีพอไว้รีบ่
เออ
วันนี้มาถ่าย
อืม
เราเขานำเขาไปจุดธูป
มาถ่ายคลิปหนึ่งแต่
ก็ว่าแน่
เออ
ได้สองคลิปเลยนะครับ
แล้ว
แม่น
อืมเพราะว่าได้สองฝันเลย
ฝันอีหยัง แต่สองฝัน
ไปไปจุดธูป
เออ
ฝันอาม
เมื่อคืนเด้อาม
ฝันอาร์มกับฝันพ่อรวย
เออ แม่นเออ
ยังก็เลขธูปอ่ะจุดธูป
เรียกทูบกับตรงก็พอรวย
เออ
อืม
ห้าเก้าหนึ่ง
เออมือมือขึ้น
มีหาหนึ่งหกหาแม่นหมดเลย
มือขึ้นไปโค้ง
อืม
แล้วคงตัวเดียวกัน
สุดท้ายเพราะปูคนหาร
อ๋อ
ท่านผู้ชม
ตรงก็เลยพอรวยเลย
เห็นความคิดเห็นต่างยังไงครับเพราะว่าเลขมันตรงกันสักขนาดนี้
อืม อืม
อ่ะ
สรุปงง
ไม่งง
เออ มันก็ไม่งงหรอกมันก็งงอยู่แต่ว่ามันก็
ไม่งงหรอก อืม
แต่ว่า
มันตรงกัน
เรามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
อืม
มันตรงกันมันตัวเดียวกันแล้วผมก็ไปจุดที่ปู่ขุนหาญก็ได้ตัวเดียวกัน
ใช่
แล้วไม่นำซ้ำโทรมาย้ำอีก ย่านแต่พอหู
เออ
หาหนึ่งแปดศูนย์โทรมาย้ำไหมเนี่ย
อืม
เออแล้วก็อาจจะโทรมาย้ำหรือเปล่าไม่เป็นจังหวะหรือว่า ดูแล้วสิหูบอกห้องอีกที
อย่าว่าคันว่าเป็นเหตุบังเอิญกะแมน
พ่อแมน
บ่บ่มันจังซี่ไหม
เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์สด
ใช่เพราะว่าเราเราไม่ได้ไลฟ์สดเขาไม่รู้หรอกว่าเราเรามาถ่ายคลิป
อืม ไม่ถ่ายคลิป
ทีนี้เขาโทรมาเบอร์โทรมาตรงกับเลขพ่อรวยเลย
ห้าหนึ่งแปดศูนย์เป๊ะ
เป็นไปได้ยังจัง
อ่าอ่าอ่า
เลยพ่อ
ใดเนี่ย
นั่น
อืม
เป๊ะจริงๆ
อย่าลืมว่ามาทายงวดที่แล้ว
อืม
หกสองมันเข้า
อืม อืม
บักซี่ก็ยังมาเน้นอีก
อืม
ออก
ออก
อืม
อืม
อ่ะ กาห้อง
เอ้า
ตาก็ออก
กากาห้องว่าออกออกออกแต่ว่าเมื่อที่ท้ายคุณเลือกถึงออกของสองมา
อืม
แม่น
แม่น
อีกาใช่ไหม
เออ
เออ
ออกมาย่างอะไรทีแล้วออก
กลับไปมาเฮือน
แม่นออก
ออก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 ไอ้มันพอที่เขาบอกกันไหม
อืม
อันนี้
มัน
<laughs>
มาดูกาก็บ่บอกว่าออก
ก็ออกอีหลี
อืม
อืม
ออกแท้มั่นใจ
เห็นปะอ่ะถามตัวคุณมันออกมาหนึ่งนี่ของ ออกว่าละเออ
อิ่มแล้วเกี่ยวเอียงนะ
ยิ้มแล้ววันนี้
เออ
คนมาอยากออกอยู่แต่มันออกว่าได้
เออ
เป็นหยัง
คุณนะครับ
ตั้งไว้
คนขังคอยไว้เห็นว่าคอยคอยออกจากเกีย
นะครับท่านผู้ชม วัว พ่อรวย เลี้ยงวัวด้วยนะครับ
เออ นะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ค่ะ
สงสัยเพิ่นจิปวดหลังแล้วเนาะ
อืม
อืม
พอกับนางโดนแล้ว
นางโดน
อืม
นะครับก็ติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube หนุ่มอาร์มคนเดิมน้องน้ำ Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์
ค่ะ
มาวิน Channel บ่าวแพ็ค Channel และท่อทองแหลกคนเดิมนะครับติดตามด้วยทาง YouTube แล้วก็ใครอยากติดตามผมทางเพจนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงนะครับแล้วทาง TikTok นะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงเหมือนกันนะครับผมเด้ออันนี้ติดตามมันไม่ยังหรอกลงคลิปแต่ลงแค่ห้าทีหรอกไม่ได้ไม่ยังก็เน้นๆคือ YouTube นะครับจะลงคลิปเนี่ยจะไลฟ์สดไม่ว่าจะลงคลิปหรือจะไลฟ์เป็นการไลฟ์สด เน้นเลยทาง YouTube เท่านั้น
อืม
นะครับอ่าทาง YouTube เท่านั้นนะครับเพราะว่าทางมาวินกับป้าต่อยก็จะเริ่มเริ่มเริ่มไลฟ์สดกันแล้วแล้วก็งวดหน้าจะเริ่มแยกย้ายกันไปถ่ายคลิป
ครับ
ให้เป็นการลุยเดี่ยวแต่ละคนเพื่อให้ดูว่า ความกลัวของแต่ละคนความตื่นเต้นของแต่ละคนมีความน่ากลัวยังไงแบบไหนลุ้นระทึกยังไงไปเจออะไรกันบ้างในแต่ละคลิปในแต่ละสถานที่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราจะไปขอโชคขอลาภณตรงนี้นะครับผมนะ
งวดหน้า
ฮะ
ผมจะเริ่มแยกทางกับยายต่อยแล้วนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
การถ่ายทำการถ่ายทำ
อ๋ออ๋อโอเค
ไปถ่ายทำคลิป
เออ นึกนึกว่าข่าวดีข่าวร้าย <laughs> อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็
<laughs> เดี๋ยวช่วงนั้นเบิ่งอีกเทียได้ครับ เอฟ ซี เพิ่นว่า ช่วงเบิ่งอีกเทียได้ป่ะนะ
เฮ้ย
เออ
อะไร
หาพอบ่เนาะ
อ่ะธนาคารกรุงไทยนะครับ
เอามาไม่หนีธกส
ก็สามารถ เอาวะ
ตัวนี้
เออ
โอ้ยอุตส่าห์ปิดเป็นความลับไว้เลยเด้หนีธกส
นี่ อะไร
อืม
หนึ่งตุลา นะครับก็
อืม
เตรียมคือ
เตรียมอันนี้เตรียมเตรียมนี่เตรียมก่อนเออเตรียมก่อน
บอกไว้เป็นหนึ่งตุลา เออเตรียมกัน มันจะบอกหอดหนามัน
อืม
อ่ะ นะครับ ลงไปเลยนะครับผมนะโอเคครับ
ค่ะ
<laughs>
เลขฝันพอรวย
โอเคครับ
เออ อ่าโอเคนะครับ
ก็วันนี้
หกศูนย์หกหนึ่งห้า
มากว่าเดิมนะครับทางทีมงานนะครับผมนะ
อืม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีของวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้ได้โชคได้ลาภกับพอรวยเด้อขอให้เลขพอรวยเข่างวดนี้จังสิได้ มีเงินมาให้เล็กๆน้อยๆที่นั่นตัวน้ำใจเพิ่นน้อยๆเออที่ได้พ่อมาอันเบิ่งหันมีค่าเจ้า พากันบ่ได้แต่หัวเลขเข่าอยู่แต่เพิ่นยังไม่ตั้งโต
อืม แม่น
แบบพญานาคเอาไว้ง่ายได้ไหม
เออ
บอกถึงสามโตตุนยัง ยังบ่หัวถือความถือความพอบุคคลมันตั้งโตบ่ได้
อืม อ่า
ที่นี่พ่อหมดหนาไปปุ๊บจังได้ตั้งหน้าตั้งตา
แม่น
ก็มาเขาอีหลี อ่าก็ยังพญานาครูปแบบพญานาค
เออแต่เข้าใจเข้าใจว่างวดนี้
แบบนั้นเลย
เอฟ ซี ต้องตั้งใจแน่นอน
ต้องตั้งใจแน่นอน
อืม
นะครับท่านผู้ชมนะอ่าโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับกับทางช่องมาวินและทางป้าต่อยทางน้องน้ำนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับทางพ่อรวยนะครับผมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กันคลิปคลิปหน้า
ครับผม
ว่าจะไปสถานที่ตรงไหนแห่งไหน ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนตามศาลแห่งไหน
ครับ
จะไปเจอศาลใหม่ศาลเก่าศาลตรงไหนที่ไม่ได้ไปนานแล้วตรงไหนที่ไปปุ๊บเลขมันจะเข้า
อืม อืมหรือจะไปธกส
ก็แล้วแต่ที่หนึ่งนะครับผมนะ
อ่า
ถ้าจะไปก็ขอให้เอาโฉนดที่ดินไปด้วยนะครับจะได้ไปเป็นการกู้เงินเรียกที่เรียบร้อยนะครับ
เออ เพราะว่าตัวนั้นก็เลขเยอะเหมือนกัน
อันนั้นเลขเยอะเออเลขเยอะแต่สำหรับเราแต่เราตอนเราจะใช้เขาอ่ะอีกแบบหนึ่งครับผมนะอ่ะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
เออ อ่า อ่าเฮ็ด สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับพอสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รวยครับขอบคุณมากๆนะครับ
สวัสดี